บรรยากาศตอนค่ำแล้ว ค่ำแล้ว นู่นมันมีตัวมังกรด้วย มังกรน่ะเดินลุยป่าไปนู่นน่ะ บรรยากาศยามเย็นครับ อยู่ที่สวนผัก อยู่ที่บ่อปลา นู่นดูมังกรมัน <laughs> เดินเดินอยู่นู่นตรงป่าน่ะ มองไม่เห็นแล้ว อยู่ที่สวนครัว สวนเนี้ยมีผักเยอะ มีแนวกินหลาย มะระ มะระลูกใหญ่ พูดถึงลูกมัน นี่ไง กำลังใหญ่ นู่นอีกลูกหนึ่ง อ้าว ตายห่าแล้ว มะเขือออกลูกเป็นมะระ โอ้ย อยู่ใกล้กันไม่ได้เลยอะ <laughs> มะเขือออกลูกเป็นมะระแล้ว บรรยากาศยามเย็น อยู่ที่สวนผักสวนครัวแบบพอเพียง มะเขือเยอะเลย นี่ลูกมันนะ ลูกมะเขือ ลูกมะเขือหาย โอ้ ลูกนี้ ลูกนี้